เสร็จแล้วค่ะ
อืมน่ากินมากๆเลย
หน้าตาใช้ได้ไหมคะ
ไปซื้อมาใช่ไหม <laughs> ดูดีนะมีข้าวด้วยอ่ะ
<laughs> ใช่ ไม่ต้องกลัวอ้วนนะ เพราะว่าทำมาจากนมถั่วเหลือง
<laughs> โอเค
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไว้จิ้มเผื่อเลี่ยน
จะลองชิมฝีมืออ๋อม
ลองชิมดู
เมื่อกี้หมูสามชั้นก็นำมาทอดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ทอดเรียบร้อยแล้วใช่แล้ว
อืม
โอมา
อร่อยนะ <laughs> อร่อยดี
<laughs> ผ่านนะ
กลมกล่อม
ง่าย
ดีที่แบบใช้ไวตามิลมันไม่อ้วนด้วยเนาะ
อืมช่วงนี้เนื้อหอมมีคนมาจีบไหม
ตอนนี้อะคะก็มันไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอใครนะพูดจริงๆ
อืม <laughs> เจอแต่ทีมงาน
<laughs> คือว่าสมัยนี้คนไม่จีบจริงหรอกถ้าเกิดแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกที่กล้าจีบนี่ก็
อืม
จะเป็นแซวๆเล่นๆอะไรอย่างงี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเหรอ เขาแซวยังไงอะ
อืม แซวเหรอก็ไม่รู้สิก็เหมือน เคยมีขอเบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือโทรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีบ้าง
ดูเหมือน อ๋อขอเบอร์ อืม
แต่ตอนนี้คือไม่เจอใครจริงๆเพราะว่าทุกวันของโบมันคือ
ไม่มีเวลา
routine คือทำตอนเช้าส่งลูกบ่ายรับลูกตอนเย็นถ่ายรายการแล้วก็กลับบ้านแล้วก็นอนเร็ว
อืม อืม ไม่มีเวลา
นอน3 ทุ่มก็นอนแล้ว
ไม่มีเวลาให้เหงาเนาะ
ใช่
อย่างเงี้ย
มีไม่มีเวลาให้เหงาก็สนุกค่ะแล้วก็เพื่อนเยอะ
อืม อืม
เพื่อนเยอะตอนนี้ไปไหนมาไหนก็แล้วเพื่อนเป็นโสดเยอะมากเลย
จริงว่า
เดี๋ยวนี้เจอผู้หญิงนะคะชอบถามคำมีคำถามหนึ่งว่าช่วยหาแฟนหน่อยสิ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันหายากเนาะใช่ไหม
<laughs> อืม หายากแล้วจริงๆแล้วคือก่อนหน้านี้สเปคเราเคยเป็นยังไงอะคะ
จริงๆเหรอคะสเปคถ้าเกิดโดยรวมไม่ต้องก่อนหลังคือจริงๆโบเป็นคนชอบคนอบอุ่นชอบคนแบบ
อ๋อ
ใจด
ดูแล take care เราอืม
ีง่ายๆใช่ น่าจะเป็นผู้หญิงทุกคนชอบ
ชอบ
ชอบแบบนั้น <laughs> ชอบอยู่ด้วยส
ชอบ แต่ไม่ใช่อ้วนนะ
ใช่ไหม
<laughs> อบอุ่นแต่ไม่ใช่แบบว่าไขมันเยอะอุ่นมาก
ใช่นิสัยอบอุ่นอะไรเงี้ยใจดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบดูแลอะไรเงี้ยง่ายๆอยู่
อืม ใจดี ดูแล take care
ง่าย
หน้าตาแบบต้องเป็นไงไหมอะ
ๆไม่อ่ะแบบว่าแต่ชอบคนสะอาดสะอ้าน
ไม่จำเป็น อืม
ชอบคนสะอาดสะอ้านอนามัยเลย <laughs> ไม่ชอบคนซกมก
<laughs> เออเออซกมกแบบ
<laughs> อืม
มันก็ไม่น่าชอบอ่ะ
ใช่
ไม่อาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวเนอะ
ใช่ ใช่ไม่ไหว <laughs> แฟนเป็นงั้นเหรอ
<laughs> เออไม่เป็น <laughs> ถ้าเกิดสมมติว่าบางแต่ว่าบางคนเขาก็ชอบแล้วแต่คนอีกแต่ส่วนใหญ่คิดว่าน่าจะไม่ชอบอืม
ชอบเซอร์เซอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แล้วถ้าเกิดวันดีคืนดีน้องอาชีอยากมีแฟนขึ้นมาเราต้องแบบดูแล take care <laughs> สกรีน
ก็คงไม่ถึงกับสกรีนคือคงปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติว่าลูกชอบใครคงเป็นแนวเป็นคุณแม่แบบเป็นเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปด้วยกันแล้วก็สังเกตการณ์
อืม อืม อ่า
<laughs> ก็ปล่อยให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
เออ อืม
ลองดูว่าเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยแต่คงไม่ใช่คุณแม่ที่แบบห้ามกีดกันอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่ก็ดูอยู่ห่างๆแล้วคอยแอบบอก
ดูอยู่ค่ะ ว่าเอ้ยแม่ว่าคนนี้
<laughs> โอเคไหม
โอเคนะลูกลุยเลย
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบกีดกันก็เคยโดนมาตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเหรอคะ
อืมก่อนคุณแม่ก็
ยังไงคุณพ่อคุณแม่แบบ ไม่ชอบแฟนเราคนนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือ ส่วนใหญ่ก็เป็นที่บ้านลูกสาวเยอะไงคะแล้วก็
อืม
ก็คุณแม่ก็จะค่อนข้างห่วงแล้วก็จะแบบไม่อยากให้มีแฟนเร็วไม่อยากให้คบใครื
อ ม
สุดท้ายก็ต้องแอบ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 กันอะไรเงี้ย
<laughs> อืม
เหนื่อยมากอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าไม่กล้าคุยกับคุณแม่เรื่องแฟนเรื่องคนมาจีบ
อืม
ก็เลยพอมีลูกก็เลยคิดไว้แล้วว่าถ้าลูกชอบใครก็ให้เขามาคุยดีกว่าเราจะได้เหมือนเพื่อนเขา
อืม ปรึกษาพี่โบไงเอ้ยพี่แบมไงอืม
ค่ะก็มีปรึกษาก็พี่แบมก็ เขาก็แบบเหมือนเพื่อนเหมือนกันเขาก็ให้คำปรึกษาที่ดี
อืม อืม
ใช่ก็คุยกันเยอะ <laughs> เป็นเหมือนเพื่อนเวลามีเรื่องไม่ว่าจะสุขไม่ว่าจะทุกข์ไม่ว่าจะเศร้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบใช่ใช่
<laughs> ดีอ่ะ ก็ยังมีพี่อยู่ข้างๆอืม
บางทีก็ดุเหมือนกันนะ
จริงเหรอแล้วกลัวไหม
<laughs> ก็เกรงใจเกรงใจ
ไม่กลัว <laughs> เออ
อะไรเงี้ยคือฟังบางทีฟังมากกว่าคุณแม่อีกเพราะว่า
อืม
คือพี่แบมเขาไม่ใช่คนดุคนด่าแต่เขาเป็นคนพูดด้วยแบบนิ่งๆอะไรเงี้ยด้วยเหตุผล
มีเหตุผลเออ มาด พี่แบมอะไรอย่างเงี้ยอืมไอพี่โบอืม
มานิ่งอะไรเงี้ยก็แบบต้องเงียบแล้วก็ฟัง
พอมีลูกเรารู้สึกไหมว่าแบบโอ๊ยสมัยก่อนเนอะเรารู้เลยว่าการมีลูกแล้วต้องเป็นอย่างนี้
ใช่คือเมื่อก่อนคิดว่าแบบการมีลูกคือมัน คือเป็นเรื่องที่สนุกอะเป็นเรื่องที่แบบคงไม่มีอะไรแต่ว่าพอ
ฉันมีเพื่อนเล่น <laughs> เออ
มีเพื่อนเล่นเป็นแบบของเล่นเพราะเรามีน้องเล็กๆเราเคยเลี้ยงน้องมาคือเล่นอย่างเดียวแต่พอมีน้องอาชีจริงๆเนี่ยมันคือเราต้องรับผิดชอบ
อืม อืม
เราต้องมองอนาคตต้องวางแผนอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่ทั้งๆที่บางทีเราก็ยังอยากเป็นเด็กอยู่ก็ยังแบบ
อืม อืม อืม
งองแงงมีอารมณ์แบบว่า
เออ
<laughs> งองแงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราอยู่กับลูกเราก็ต้องแบบเหมือนเป็นผู้ใหญ่สอนลูกระเบียบวินัยซึ่งเรามองกลับไปตอนเราเด็กๆนี่โอ้โหแสบเหมือนกันนะไม่อยากไปโรงเรียนเกเรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าอ่า ย้อนไหมย้อนในบางเรื่อง
ย้อน ทีนี้เหมือนกรรมตามสนองอะ
<laughs> อะไรล่ะเออเป็นช่วงดื้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เห็นน้องอาชี ใช่ คือแบบกรรมตามสนองมากๆเพราะว่าตอนเด็กๆคือจะดื้อกับ
อืม อืม
คุณพ่อคุณแม่มากไม่อยากไปโรงเรียนเวลาแต่งตัวก็จะแบบยากลำบากอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
น้องอาชีเดี๋ยวนี้เป็นทุกอย่างที่โบเป็น
จริงเหรอคุณแม่ไม่อยากไปโรงเรียนเลยอย่างงี้เออ
ไม่อยากไปโรงเรียนคือตื่นมาคือแบบกอดเกาะอยากอยู่กับคุณแม่ไม่อยากไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อันนั้นแล้วเราเชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหม
เชื่อโบเชื่อนะพรหมลิขิต
อืม
ค่อนข้าง คือก็มีบทพิสูจน์หลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะเรื่องของความรักเรื่องของพรหมลิขิต
อืม
เพราะว่ามันก็จะมีความบังเอิญทำให้เราต้องมาเจอกันจากกันหลายๆอย่างมันโบคิดว่ามันลิขิตเอาไว้แล้วเพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะว่ามันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยค่ะทำให้เราได้มีประสบการณ์ทำให้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของความรัก
ที่ผ่าน อืม อืม อืม
แล้วก็พอมาถึงวันนี้เราย้อนกลับไปเราก็จะเห็นนะว่ามันเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรอะไรเงี้ย
อืม แล้วอย่างเราย้อนกลับไปเราคิดว่าเราจะไปแก้อะไรตรงไหนไหมคะ
ก็คงไม่แก้นะเพราะว่ามันสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีมันทำให้เราได้มีประสบการณ์แล้วเราก็ได้เรียนรู้
อืม อื
ได้เข้มแข็งหรือว่าทำให้เราได้เปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่มีใครสมบูรณ์ไม่มีใคร
อืม
perfect ทุกคนเกิดมามันก็มีผิดพลาดโบเองโบก็มีข้อผิดพลาดมาเยอะใช่ไหมคะกว่าที่เราจะมาเป็นผู้ใหญ่มาสอนลูกได้เพราะฉะนั้นคือวันนี้มันก็อดีตก็อาจจะเคยเด็กซ่าเคยเด็กงอแงเป็นเด็กไม่อยากไปโรงเรียนพอมาเรามาเป็นแม่เราก็รู้แล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยเราก็เพื่อมาเป็นคุณแม่สำหรับสอนลูกนี่เอง
ค่ะ อ่า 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 อืม แล้วอย่างนี้โบปิดกั้นความเรื่องความรักไหมคะคือปิดตัวเองไหมหรือว่าแบบ ยังไงก็ได้แล้วแต่ถ้าเกิด
ก็ไม่ปิดนะคะ
มันจะเป็นไปตามธรรมชาติใช่ไหม
ใช่โบเป็นคนแบบว่าไม่ได้แบบว่า กีดกันหรือว่าปิดกั้นฉันจะไม่มีความรักอะไรเงี้ย
อืม เออไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่อะค่ะก็คือไม่มีเพียงแต่ว่าวันนี้โบสถานภาพโบคือวันนี้มันก็ไม่เหมือนมาก่อนวันนี้โบเคยแต่งงานแล้วมีลูกเพียงแต่ว่าวันนี้โบก็รู้ว่าวันนี้เรามีสถานภาพแบบนี้เราก็ต้องประเมินตัวเองด้วยอะคนที่จะมาอยู่กับเราหรือใครที่มาจีบเราเราก็ต้องคิดเผื่อเขาด้วยว่าเขาจะอยู่ได้หรือเปล่า
ค่ะ อ่า
ว่าจะมีแบบคบแบบไปกินข้าวไปเดทไปอะไรเงี้ยอะไรที่มีความสุขโบคิดว่าโบไม่ปิดกั้นตัวเองตรงนั้นก็คือไม่ได้แบบว่าโหฉันจะไม่มีฉันต้องอยู่กับลูกสองคนอะไรเงี้ย <laughs> คงไม่ใช่เพราะโบก็เป็นผู้หญิงเป็นคนทั่วปกติทั่วไปเพียงแต่ว่าแบบการที่จะให้แบบโหเริ่มต้นชีวิตใหม่จะต้องมีใครเดี๋ยวนี้เป็นตัวเป็นตนแบบคงลำบากนิดนึง
อืม เออมันก็ไม่ใช่ เออ ค่ะ อืม <laughs> รอไปก่อน
<laughs> ใช่
แต่อันนี้ไม่ต้องรอแล้วเดี๋ยวไปทำขนมให้ทาน
จริงเหรอคะโอ้ยมีของหิวานด้วยน่ารักมากเลย
จร ง <laughs> มีของหวานด้วย ถ้างั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
<laughs>
Les passants dans la rue.
โอเคค่ะวันนี้นะคะสาวสวยมาเยี่ยมรายการนะคะก็จะทำเค้กแต่เป็นเค้ก ช็อกโกแลตนี่ white chocolate นะคะหน้าตาจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าพิเศษจริงๆทำมาจากนมถั่วเหลืองไวตามิลของเราเนี่ยเอง
Qui me donne le frisson. C'est si bon, ici nous nous aimons. Cherchez pas la raison, c'est parce que c'est si bon. C'est parce que c'est si bon. C'est parce que c'est.